สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูณัฐวดีมาลัยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาหรมของจำนวนนับที่กำหนดให้โดยการหาตัวหารร่วมค่ะ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ การตัวอย่างของการหาหรหรม หรมเนี่ยย่อมาจากอะไรนักเรียนทราบไหมเอ่ย หรมตัวนี้ การหารร่วมมาก มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ หาหรมของ ยี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง และ สี่สิบสอง ตัวประกอบ การหาตัวประกอบของ ยี่สิบเอ็ด คือ ตัวประกอบก็คือการที่หาตัวเลขที่มันหาร ยี่สิบเอ็ด แล้วลงตัว อันนั้นแหละค่ะ คือตัวประกอบ เขาเรียกว่าตัวประกอบ มีอะไรบ้าง หนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ตัวประกอบของ ยี่สิบเอ็ด มี สี่ ตัวเท่านั้น ก็คือ หนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็ สี่ ตัวนี้คือหาร ยี่สิบเอ็ด ลงตัว ต่อไปการหาตัวประกอบของ สี่สิบสอง ตัวเลขไหนหาร สี่สิบสอง ลงตัว หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง คือตัวมันเอง <coughs> ทีนี้เขาบอกว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ ยี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง คือ ก็คือการที่เราดูตัวเลขที่มันซ้ำกัน นักเรียนลองดูนะคะ อันนี้เลขซ้ำกัน เอามาเขียน อ่า เลขนี้ซ้ำกัน เลขสาม เอามาเขียนค่ะ เลขเจ็ด ซ้ำกัน เอามาเขียน และ ยี่สิบเอ็ด ซ้ำกัน อ่า เราจะตัวที่ซ้ำกันมาเขียน เขาบอกว่าเห็นไหมคะ ร่วม ร่วมก็คือซ้ำกัน เอามาเขียนนั่นเอง มันจะได้สี่ตัวที่เป็นตัวประกอบร่วม ตัวหารร่วมที่มากที่สุด ตัวหารร่วมที่มากที่สุด นักเรียนลองดู ในกรอบเนี้ย ตัวไหนมันมากที่สุด อ่า แน่นอนต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ยากไหมคะ ไม่ยากเลย นักเรียน อ่ะ ลองดูข้อต่อไปอีกสักหนึ่งข้อ หาหรมของ สามสิบสาม และ สามสิบห้า นักเรียนลองดู สามสิบสาม อะไรหาร สามสิบสาม ลงตัว หนึ่ง สาม มีอะไรอีก แล้วก็ สิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสาม ถูกไหมคะ ต่อไปตัวประกอบของ สามสิบห้า ได้แก่ เอาเลขหนึ่งก่อนพื้นฐาน ห้า ท่องสูตรคูณได้ก็ทำได้ เจ็ด อ่า แล้วก็ สามสิบห้า นั่นเอง ทีนี้ถามว่าตัวประกอบร่วมคือตัวไหนเอ่ย เจอแล้วหนึ่ง ตอบ หนึ่ง ที่เหลือไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สามสิบห้า กับ สามสิบสาม คือ หนึ่ง อันนี้ดังนั้น หอ รอ มอ ของ สามสิบสาม และ สามสิบห้า คือ หนึ่ง นั่นเอง ไม่ง่าย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย อีกสักหนึ่งข้อได้ไหม ได้ไหม หรือว่าทำเองหรือให้ครูอีกสักหนึ่งข้อละกัน ตัวประกอบของ สี่สิบสอง ได้แก่ อ่ะ หนึ่ง หารลงตัวแน่นอน สอง สาม หก เจ็ด สิบสี่ มีอีกไหมคะ มีอีก ยี่สิบเอ็ด มีอีกหรือเปล่า อ่ะ ตัวสุดท้าย ตัวมันเองนั่นแหละค่ะ สิบสอง ต่อไป หนึ่งร้อยห้า มี หนึ่ง ห้า ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้า อ่ะ มาดูตัวไหนที่มันซ้ำกัน หนึ่ง เขียนเราไว้เลยค่ะ มีเลขอะไรอีก โอ้ อยู่ไกลกันมาก อ่า ซ้ำกัน ยี่สิบเอ็ด ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยห้า คือ ตอบ ยี่สิบเอ็ด ฉะนั้น ดังนั้น หอ รม ของ สามสิบสาม และ ขออภัย โทษที ตาไปมองข้อที่แล้ว เอาใหม่ ของ นะคะ สี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยห้า คือ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง อ่า เดี๋ยวมาดูในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก ต่อเลยค่ะ <coughs> การหาหอรมอของ สิบแปด และ สามสิบ นักเรียนดู สิบแปด เวลาหานักเรียนลองหาอย่างนี้ สิบแปด ครูตั้งด้วย สิบแปด นะ สิบแปด เป็นเลขอะไร เลขคู่ ครูจะใส่เลขสองรอไว้ สอง คูณอะไรได้ สิบแปด สอง คูณ เก้า สอง เราไม่ต้องแยกแล้ว ทีนี้ เก้า เราแยกได้ไหม แยกได้ เก้า เป็นเลขคี่ ใส่เลขสามรอไว้ สาม คูณอะไรได้ เก้า สาม สาม เก้า ฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลย สอง สาม สาม เหมือนกันไหม สอง สาม สาม อ่า ต่อไป สามสิบ บ้าง ลองดู อันนี้เป็นเลขคู่ใส่เลขสองรอไว้สองคูณเลยได้สามสิบ สองคูณสิบห้าทีนี้สิบห้าแยกตัวประกอบได้ไหมคะแยกได้แยกไปอีก อะไรคูณสิบห้าเป็นเลขคี่ใส่สามรอไว้เลยค่ะสามคูณอะไรได้สิบห้า สามคูณห้า ห้าแยกไม่ได้แล้วจบอยู่แค่ตรงนี้ อ่าตีกรอบไว้ ตรงนี้ก็เป็นสอง สาม ห้าตรงกับตรงนี้ไหมสอง สาม ห้าโอเคตรงกันฉะนั้นเรามาดูข้อนี้เลยค่ะ ตรงและ ข้อนี้ดู หาหรมของสิบแปดและสามสิบก็คือเอาเลขที่ซ้ำกันสองนี่ซ้ำกัน อ่ะคูณต่อไปเลขที่ซ้ำกันคูณกับสามนั่นเอง ตรงนี้ค่ามันทิ้ง ไม่ต้องคิดมันเอาสองกับสามมาใส่แล้วจากนั้นคูณก็ได้เท่ากับหกฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกนั่นเอง โอเค ตอบหก ครูจะทำให้ดูอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะคะการหาหรมของสามสิบสี่และห้าสิบเอ็ด สามสิบสี่แยกตัวประกอบเลยค่ะ เหมือนเดิมเป็นเลขคู่ใส่สอง สองคูณอะไรดี ได้สามสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดแยกได้ไหมสิบเจ็ดแยกไม่ได้ตอบเลยค่ะสองคูณสิบเจ็ด ต่อไปห้าสิบเอ็ด แยกตัวประกอบห้าสิบเอ็ดเป็นเลขคี่ใส่สามเลยค่ะสามคูณอะไรได้ห้าสิบเอ็ด ติ๊กตอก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 สามคูณสิบเจ็ดโอเคสิบเจ็ดแยกไม่ได้แล้วตรงนี้ตอบสามคูณสิบเจ็ด ฉะนั้นข้อนี้หรมของสามสิบสี่และห้าสิบเอ็ดคือ คือ คือสิบเจ็ดนั่นเองอ่าสิบเจ็ดตรงนี้ขอให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะเขียนสวยๆโอเคค่ะ อ่ะมาอีกสักหนึ่งข้อแล้วกัน ข้อที่สอง หรมของสิบห้ากับและเจ็ดสิบห้าอ่ะสิบห้าลองแยกลองแยกสิคะ เป็นเลขคี่ใส่เลขอะไรเลขสามรอไว้เลยตรงนี้มันจะเป็นตัวประกอบ นะคะเลขสามรอไว้ สามอะไรได้สิบห้า สามห้า สิบห้าโอ้ ห้าแยกได้ไหมไม่ได้ตรงนี้ตอบเลยค่ะสามคูณห้า ต่อไป เจ็ดสิบห้า เป็นเลขคี่ใส่สามเลยค่ะเจ็ดสิบห้า คูณอะไรดีเจ็ดสิบห้า สามคูณกับยี่สิบห้าถูกไหมคะสามคูณยี่สิบห้าได้เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าแยกต่อไปได้ไหมเลขคี่ได้ไหม ได้แต่ครูจะใส่เป็นห้าห้าได้ไหม ห้าห้ายี่สิบห้าโอ้ได้พอดีอันนี้ก็จะได้เป็น สามคูณห้าคูณห้า แค่นี้ก็จบแล้วฉะนั้นแต่ยังไม่จบแป๊บนึงเราต้องหาตัวซ้ำกันเลขสามเลขห้าตอบได้หรือยังสามคูณกับห้าตอบเป็น เป็นไร สิบห้า ฉะนั้นตรงนี้ตอบ สิบห้า ค่ะ เดี๋ยวข้อที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามคุณครูได้ ทักมาถามได้เลยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ